ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับออกมาจาก ซอยสุขสวัสดิ์26นะ เป็นเส้นทางลัดนะครับที่มาจาก พระราม2 25นะครับหรือว่ามาจาก พุทธบูชาซอย9หรือมาจากหลายๆซอยนะครับเป็นเส้นทางลัด ที่อยู่ ในชุมชนด้านในนะครับตอนนี้ก็มาถึงแยกบางปะแก้วนะครับ ตรงไปก็ดาวคะนอง มาทางนี้นะครับนี่ให้ดูกันอีกนะครับ แยกบางปะแก้ว มาทางนี้เป็นถนนพระราม2นะครับ เป็นพระราม2ขาออกนะครับวันนี้มาดูบรรยากาศกันอีกนะ พระราม2ขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับ รถกำลังเยอะเลยนะนี่ ดูฝั่งขาเข้านี่ รถเยอะเลยนะครับ จากแยกบางปะแก้วนะครับถนนสุขสวัสดิ์ เขตจอมทองนะครับ แล้วก็จะไปที่บางขุนเทียนโลตัสบางขุนเทียนโลตัสพระราม2นะครับ นี่ก็เป็นจุดก่อสร้างนะครับทางด่วน ทางยกระดับถนนพระรามที่2เชื่อมต่อกับ สะพานคู่ขนานนะครับสะพานพระราม9 เป็นตีนทางด่วนนะครับทางลงทางด่วน วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ หลังจากที่มีฝนตกมาหลายวันนะครับวันนี้วันที่ถ่ายนี่เป็นวันที่4นะครับ4ตุลาคม วันที่1 2 3นี่ฝนตกตลอดนะครับ เมื่อวานนี่วันที่3นี่มืดไปหมดเลย ดูการใช้รถใช้ถนนนะครับในกรุงเทพมหานคร การก่อสร้างทางยกระดับนะครับ เรียกว่าเป็นการพัฒนานะครับพัฒนาประเทศ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ การคมนาคมนะ ถนนพระราม2นี่ เป็นถนนที่ก่อสร้างมาตลอดเลยนะครับ จน ทุกวันนี้ก็ยังสร้างนะครับสร้างทางยกระดับ จริงๆแล้วถนนพระราม2นี่ก็เป็นถนนที่กว้างนะมีทางคู่ขนานนะครับแล้วก็มีทางด่วนด้านในตรงนี้ แต่ก็ยังไม่พอนะครับกับการจราจรกับรถที่วิ่ง วันหนึ่งก็ประมาณ 150,000 คันกันเลยนะครับที่วิ่งบนเส้น พระราม2นี้นะครับ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับบรรยากาศถนนพระราม2นะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกัน ออกมาจาก ในซอยนะครับซอยก็ซอยแคบๆนะรถวิ่งสวนกันก็ลำบากนะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับ ถนนใหญ่รถก็เยอะนะครับในตอกซอกซอยรถก็เยอะเหมือนกัน กรุงเทพนี่ เป็นเมืองที่มีรถเยอะ มากเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ <laughs> ประเทศไทยนี่ เป็นประเทศที่ผลิตรถนะครับ หรือว่าผลิตเองนะครับแต่ว่า ก็เป็นหลายๆยี่ห้อนะครับ เป็นฐานการผลิตเลย รถก็เลยเยอะนะครับโดยเฉพาะรถเก๋งรถกระบะเนี่ย จากจอมทองนะครับก็มาที่บางขุนเทียนนะครับ บางขุนเทียนท่าข้ามนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีฝนอีกหรือเปล่านะครับแต่ ก็ดูตามข่าวนะครับอ่านจากข่าวก็เขาบอกว่าวันนี้อากาศจะ เริ่มเย็นลงนะครับ ก็จะเข้าสู่ ฤดูหนาวกันแล้วนะครับ ประมาณ ปลายเดือนตุลานะครับ อยู่แถวห้างเซ็นทรัลพระราม2ก็เริ่มจะมีพายุลูกใหม่นะครับก่อตัวขึ้นแล้วนะไม่รู้จะมา ส่งผลถึงประเทศไทยหรือเปล่านะ อยู่แถวฟิลิปปินส์นะครับ <laughs> น่าจะมาไม่ถึงนะครับ พายุอาจจะ ไม่รู้ว่าลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ตอนนี้ทาง หลายจังหวัดนะครับน้ำก็ยังท่วมอยู่นะโดยเฉพาะทางภาคอีสาน ขอนแก่นก็ท่วมนะครับบ้านผมก็อยู่ขอนแก่นนะ อันนี้คือบรรยากาศของถนนพระราม2นะครับฝั่งขาออกนะครับจาก แยกบางปะแก้วนะครับมาถึงบางขุนเทียน แถวแถวโลตัสพระราม2นะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศมาฝากกัน ให้ดูความคืบหน้านะครับของการก่อสร้าง ว่าตรงไหนไปถึงไหนยังไงนะครับดูได้นะครับจากในคลิปกันเลย ตอนนี้ก็อยู่แถวการไฟฟ้านะครับ ครับคลิปนี้ก็จะขอลำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปกับช่อง Bao Rin นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ